สถานการณ์บรุกเฮเวนมีคนก่อสร้าง ตอนนี้ดูการระยะก่อน สร้างมีคนป่วนทั่วโลก One News Roblox ต้องแสดงความยินดีด้วยที่ครบรอบ 3 ปีรายการ One News Roblox เป็นรายการหาสาระที่ไม่มีอยู่ในโลก รายการนี้ได้รับจากมูลนิธิช่อง 39 เชน 39 TVG ต้องดูรายการนี้ด้วย ช่วงหน้าเป็นเวลาโหนกระสือที่จะเปิดใจคุยกับเหล่าคนดัง One News Roblox ต้องลาก่อนทางทีวี โหนกระสือ ทางออนไลน์ One News Roblox เจอกันโหนกระสือทุกวันจันทร์อาทิตย์ One News Roblox ครบรอบ 3 ปี ทางช่อง 39 มีพีทีงานครบรอบ 3 ปี ทางโหนกระสือ